สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมเลยนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซ่บๆนะครับ วันนี้ผมจะพาทำไอศครีมสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะครับ หรือว่าไอศครีมโยเกิร์ตสตรอเบอรี่เนาะผมจะใช้ มาเดี๋ยวผมจะพาทำเลยนะครับ ขั้นตอนแรกผมจะใช้นมนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้เนาะ นมสดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาตวงแบบ ใช้ช้อนใช้ช้อนกลางเราเนี่ยนะ สิบห้าช้อนนะครับ เดี๋ยวอัตราส่วนผมจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ สิบห้าช้อนแล้วก็จะใส่นมอ่าข้นนะครับอ้อยนมของคาร์เนชั่นนะครับ เป็นนม สดเนาะ ห้าช้อนนะครับ ต่อไปผมก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ สามช้อนนะครับ เพื่อนๆสามารถปรับความหวานได้เลยนะ ต่อไปก็จะเป็นนมข้นนะครับ นมข้นหวานเนาะ ผมจะพาตวงโดยใช้ช้อนเพราะว่าผมว่าทุกๆบ้านน่าจะมีช้อนแบบนี้นะครับ ช้อนกลางเนาะ จะใส่ไปสักสองช้อนนะครับ โอเค จากนั้นผมก็จะคนนะครับให้เข้ากันเนาะ เราจะคนก่อน ครับเพื่อนๆพอละลายเข้ากันดีนะผมก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะครับ แป้งข้าวโพดจะใส่สักประมาณนะ ดูก่อน หนึ่งช้อนครึ่งนะครับหนึ่งช้อนครึ่งพอ ก็ ทำการคนเลยนะครับให้แป้งข้าวโพดละลายเข้ากันดีเนาะกับนม ของเราเนาะ อันไหนที่มันยังไม่ละลายก็บี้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 นะครับเพราะว่า มันจะชอบลอยๆขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็จะนอนก้นเนาะ ก็คนให้ละลายเข้ากันดีเลยนะอย่าให้เหลือเม็ดแป้งเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเคี่ยวอ่านมกันเนาะไป ครับขั้นตอนการตั้งไฟเนาะก็จะเปิดไฟนะครับไฟกลางนะครับเพื่อนค่อนไปทางอ่อนนะ ประมาณ ประมาณนี้เนาะ ก็จะเคี่ยวเลยนะครับอย่าวางมือนะขั้นตอนนี้อย่าวางมือนะครับก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ จนนมของเรานะครับข้น ดีเนาะ ขั้นตอนที่ว่าเพื่อนๆผสมเสร็จแล้วอ่ะเพื่อนๆสามารถชิมได้นะครับก็ถ้าขาดหวานก็เติมหวานเนาะแต่ทีนี้สูตรที่ผมให้ไปอ่ะก็คือพอดีแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะใส่อ่าโยเกิร์ตลงไปอีกนะครับ ตอนนี้ก็คนไปก่อน เดี๋ยวเรากลับมาดูกันเนาะ ครับเพื่อนๆพอเราคนได้สักพักเนาะก็จะข้นเหนือประมาณนี้เนาะ คนแรงๆเลย ถ้ามันรู้สึกว่ามันจะอ่า เดือดๆขึ้นมาก็เพื่อนๆก็ยกหม้อขึ้นนะครับแล้วก็คนต่อไป ประมาณนี้นะครับก็ปิดแก๊สเลยนะครับแล้วก็คนต่อไปนะครับให้คลายความร้อนนะ ขั้นตอนนี้ผมปิดแก๊สแล้วนะครับพอได้ข้นหนึ่งประมาณนี้เนาะก็ปิดแก๊สเลย แล้วก็คนต่อไปครับ อืมหอมมาก เดี๋ยวเราก็พักให้อ่าคลายความร้อนสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันเนาะ เดี๋ยวน้องหนู ครับเพื่อนๆพอมันได้อ่าพอมันคลายความร้อนแล้วเนาะแล้วทีเนี้ยเนื้อของมันก็จะหนืดขึ้นประมาณนี้เนาะ ไม่ต้องให้เย็นมากนะครับ เพราะว่าเอาพอพออุ่นๆพอเนาะเดี๋ยวผมก็จะใส่อ่าสุดท้ายลงไปคือ ตัวสตรอเบอรี่โยเกิร์ตของเราเนาะ ใส่หมดเลยนะครับ ผมมีสูตรที่อ่าใช้วิปปิ้งครีมด้วยนะครับ แต่ว่าผมว่าวิปปิ้งครีมอ่ะ คนทั่วๆไปอ่ะเพื่อนๆทั่วๆไปจะหายากมากเลยนะครับ ผมก็เลยเอาสูตรนี้มาให้ดูก่อนเนาะ ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ไปแล้วเนาะ ก็ทำการคนเลย อืมมีเนื้อสตรอเบอรี่ด้วย มีลูกสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ คนให้เข้ากันเลยนะ ก็เนื้อก็จะเหนืดๆประมาณนี้นะเพื่อนๆ เห็นไหม อันนี้เนื้อมันเป็นสีชมพูเลยนะ แต่ว่าในกล้องอ่ะ น่าจะเป็นแสงจ้ามากเกินไปเนาะ สีชมพูอ่อนๆนะครับ ขั้นตอนนี้ใครอยากเติมสีผสมอาหารก็เติมได้นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ภาชนะกัน ครับเพื่อนๆพอมันเย็นสนิทแล้วเนาะ เราก็หาภาชนะมาเลยนะ ผมก็จะเทใส่ภาชนะเลย โอ้ ผมชิมแล้วนะเพื่อนๆ ตอนที่ว่าเราใส่สตรอเบอรี่ลงไปเนาะ ผมก็ชิม อร่อยมากนะครับ อร่อยจริงๆ ลองทำดูเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันตอนที่ว่ามันเซตตัวนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โยเกิร์ตเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ เนื้อของสตรอเบอรี่อยู่ เราไม่ต้องบดนะ ก็ใส่เป็นชิ้นๆไปเลย เอาให้หมด ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะทำการเคาะ เพื่อไล่ฟองออกนะ โอ้ เนื้อเนียนมาก โอเค ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ผมก็จะปิดฝา แล้วก็จะเอาเข้าช่องแช่แข็งนะครับ แช่ไปเลยข้ามคืนไม่ต้องออก มาครับเพื่อนๆ หลังจากที่ว่าเราแช่ข้ามคืนเนาะ ผมแช่ข้ามคืนนะครับเพื่อนๆ มาดูเนื้อกันว่ามันจะเป็นยังไง โห เนื้อนิ่มมากเลย เดี๋ยวเรามาลอง กันดูเนาะ ถ้ามันแข็งเกินไปเพื่อนๆสามารถเอาทิ้งไว้ก่อนเนาะ ให้มันคลายความเย็นนิดนึงนะครับ ค่อย อ่า ตักนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกัน อันนี้ก็ตักยากอยู่นะ เพราะว่า โอ้ เนื้อสวยมาก โห เนื้อสวยมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาลองอีกก่อน มันก็ตักยากอยู่นะ รอให้คลายความเย็นนิดนึงนะครับ ค่อยตักเนาะ อืม ว้าว ดูเนื้อดิ เนื้อสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมลอง ชิมก่อน มี มี มีสตรอเบอรี่ด้วยนะ มีเนื้อสตรอเบอรี่ด้วย เดี๋ยวผมลองชิมก่อนนะครับ อืม อร่อย อร่อยครับ ลองทำ ทำทานดูนะครับเพื่อนๆ เนื้อเนียนมาก ไม่ต้องใช้เครื่องปั่น ไม่ต้องใช้วิปครีมนะครับ ไม่ต้อง เอาออกมาคนทุกสามชั่วโมงเลยเนาะ อันนี้ผมแช่ข้ามคืนไปเลยนะ ทำตามสูตรที่ผม อ่าไปนะครับ ก็ ดูเนื้อดิ เนียนมาก เดี๋ยวผมซูมให้ดูก่อน เห็นไหม ไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะ เนื้อเนียนเลยแหละ ยังไงก็ลองทำทานกันดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ โอ้